ไม่เคยฝึกโยคะเลย จะเริ่มฝึกยังไงดี สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะนานะเห็นมีคนที่สงสัยเนาะเกี่ยวกับว่าไม่เคยฝึกโยคะเลย จะเริ่มฝึกยังไงดี หรือบางคนก็มีคำถามว่าอายุมากแล้ว แล้วก็ไม่เคยฝึก จะเริ่มจากท่าไหนก่อนดี คลิปนี้นานะมีท่าที่ผู้ฝึกใหม่ทุกคนควรทำมาฝากค่ะ และท่านี้นะคะ นอกจากจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อก่อนจะเข้าสู่ท่าฝึกอาสนะ หรือการออกกำลังกายต่างๆแล้ว มันก็ยังช่วยลดไขมันสะสมของเราได้ทั้งตัวเลยละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ
เราเริ่มจากยืนตรงค่ะ เท้าชิดนะคะ สำหรับผู้ฝึกใหม่ ถ้าหายใจเข้าออกตามที่นานาบอกไม่ได้ ให้หายใจเข้าออกปกติ เวลาทำไม่ฝืนร่างกายนะคะ ทำเท่าที่ได้ ใน 6 รอบแรกนั้น สำหรับคนที่ขาตึง ส่วน 6 รอบหลังนะคะ สำหรับคนที่ขาเริ่มมีความยืดหยุ่นดีแล้ว หรือผู้ที่ขาตึงจะลองทำก็ได้ไม่ว่ากันส่วนใครที่ขาตึงมากนะคะ ก็ฝึกแบบ 6 รอบแรกไปยาวๆค่ะ นานะจะพาฝึกทั้งหมด 12 รอบเลยนะคะ ใครได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ ใหม่ๆอาจจะได้แค่ 3 รอบ 6 รอบไม่เป็นไร พักก่อนนะคะ ทำไปนานๆ เดี๋ยวเพิ่มรอบได้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ยืนตรงเท้าชิดค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้า เวลายืนตรงเก็บหน้าท้อง หายใจเข้าพนมมือกลางหน้าอก หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังตึง หายใจออกแขม่วท้องค่ะ ยืดตัวไปด้านหน้าค่อยๆพับตัวก้มลงไปเท่าที่ไหวนะคะ ใครเวียนหัวให้เงยหน้ามองออกไปข้างหน้านะคะ เชิดคาง ถอยเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่าค่ะ หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น สังเกตเข่าด้านหน้าไม่เกินปลายนิ้วเท้านะคะ วางมือลงมา ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ก้าวไปยาวๆเลย แล้วเรายืดขาขวาตามไปชิด วางเข่าสองข้าง แล้ววางตัวลงไปที่พื้นเบาๆ หายใจออก หายใจเข้ามือผลักแล้วยืดอกเงยหน้า ใครเหยียดแขนตึงไม่ได้งอข้อศอกนะคะ หายใจออกตั้งเข่าค่ะ ปลายเท้าจิกพื้นแล้วยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง แขม่วท้องด้วย วางเข่าลงไปที่พื้น ก้าวขาขวาไปด้านหน้าให้ถึงมือ ดันเข่าไปด้านหน้าให้หน้าขาตึง แล้วหายใจเข้าเงยหน้าขึ้น อย่าลืมเข่าด้านหน้าไม่เกินปลายนิ้วเท้าค่ะ วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเท้าชิดติดกัน หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงไปเท่าที่ไหว หายใจเข้าแขนชิดหูแล้วยืดตัวกลับขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือลง นี่คือ1รอบของการฝึกนะคะ ต่อค่ะ พนมมือหายใจเข้า หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังค่ะ เวลายืดหลังเราจะยืดขึ้นไปตรงๆนะคะ หายใจออกค่ะ โน้มตัวลงไปด้านหน้าแขม่วท้อง ใครที่ขาตึงมากงอเข่าลงไปได้นะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ยืดขาขวาตามไปชิด วางเข่า วางตัวนอนราบหายใจออก หายใจเข้ามือผลักพื้นแล้วยืดอกเงยหน้า อย่าลืมใครเหยียดแขนตึงไม่ได้งอข้อศอกได้นะคะ หายใจออกค่ะ ตั้งเข่าปลายเท้าจิก แล้วยกเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง กดส้นเท้าเท่าที่ไหวค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น วางเข่าสองข้างตั้งลงมาที่พื้น ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าให้ถึงมือ หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น อย่าลืมเข่าไม่เกินปลายนิ้วเท้านะคะ วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับตัวก้ม ใครเวียนหัวไม่ต้องก้มศีรษะค่ะ หายใจเข้ายืดแขนยืดตัวกลับขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือลง หายใจเข้าพนมมือกลางหน้าอก หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกขึ้น ไม่ต้องแอ่นตัวไปด้านหน้าซะจนหลังแทบหักนะคะ หายใจออกค่ะ ก้มลงด้านหน้าค่ะแมวท้อง ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้ายกอกเงยหน้า ระวังเข่าด้านหน้าด้วยนะคะ วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังเหยียดขาให้ตึง ยืดขาขวาตามไปชิด วางเข่า วางตัวลงไปหายใจออก หายใจเข้ามือผลักค่ะ ยืดอกเงยหน้า แอนอกกดไหล่ห่างจากหู หายใจออกตั้งเข่าปลายเท้าจิก ยกหัวเข่าแล้วผลักตัวไปด้านหลัง กดส้นเท้าลงไป เขมวท้องด้วย วางเข่าตั้งลงมาที่พื้น ก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ ดันเข่าให้หน้าขาตึง หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับมาด้านหน้าเท้าชิด หายใจออกเขมวท้องพับตัวก้ม หายใจเข้ายืดแขนยกหลังขึ้นมาด้านบนค่ะ หายใจออกแล้วลดมือลง หายใจเข้าพนมมือ หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังให้ตึง หายใจออกยืดลำตัวไปด้านหน้า เขมวท้องแล้วพับตัวลงไป ก้าวเท้าขวาไปยาวๆ วางเข่า หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังเหยียดตึง ยืดเท้าขวาตามไปชิด วางเข่า วางตัวราบพื้น หายใจออก หายใจเข้ามือผลักยืดอกเงยหน้า กดไหล่ห่างจากหูนะคะ หายใจออกตั้งเข่าปลายเท้าจิก ยกหัวเข่าผลักตัวไปด้านหลัง เขมวท้องกดส้นเท้าเท่าที่ได้ วางเข่าตั้งลงมาที่พื้นทั้งสองข้าง ก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ ยืดให้หน้าขาตึงแล้วยกอกค่ะหายใจเข้า วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเท้าชิด หายใจออกเขมวท้องก้มลง หายใจเข้ายกแขนยกหลังขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือลง อีก2รอบค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน พนมมือหายใจเข้า ยืดแขนหายใจออก ยกแขนยืดหลัง หายใจเข้าลึก หายใจออกเขมวท้องยืดตัวลงไปด้านหน้า ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น วางมือลงมาที่เดิม ยืดขาซ้ายไปด้านหลัง ก้าวขาขวาไปชิด หายใจออกวางเข่า วางตัวลงที่พื้นเบาๆ หายใจเข้ามือผลักยืดอกขึ้น แอนอก ถ้าไม่ไหวงอข้อศอกนะคะ หายใจออกค่ะ ตั้งเข่าปลายเท้าจิก โค้งตัวไปด้านหลัง Downward Dog วางเข่าสองข้างลง ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า ดันเข่าให้หน้าขาตึง ยกอก หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าค่ะ หายใจออกเขมวท้องพับตัวลงไปเท่าที่ได้ หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นด้านบน สูดลมหายใจลึกๆ หายใจออกลดมือลง รอบที่ 6 ค่ะ พนมมือ ยืดแขน หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกโน้มตัวลงด้านหน้า เขมวท้อง ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้ายกอกเงยหน้า เข่าด้านหน้าไม่เกินปลายนิ้วเท้าค่ะ วางมือ ยืดขาซ้ายไปด้านหลัง ก้าวขาขวาเหยียดตึงไปชิด วางเข่า วางตัวเบาๆ หายใจออก หายใจเข้ามือผลักยืดอกขึ้น กดไหล่ห่างจากหู หายใจออกตั้งเข่าปลายเท้าจิก ยกหัวเข่าโค้งตัวไปด้านหลัง เขมวท้องกดส้นเท้าเท่าที่ไหว วางเข่าสองข้างลงมาที่พื้น ก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ ค่อยๆขยับนะคะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเท้าชิดค่ะ เขมวท้องก้มตัวลง หายใจออก หายใจเข้ายืดแขนยืดหลังกลับขึ้นด้านบน หายใจออกค่ะ ลดมือลง ต่ออีก 6 รอบนะคะ ใครที่ขายืดหยุ่นดีแล้วค่ะ ให้ทำตามแบบ 6 รอบหลังนี้ได้เลยค่ะ พนมมือ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังตึง หายใจออกยืดตัวไปข้างหน้าค่ะ แมวท้องก้มลง อย่าลืมใครที่ตึงมากงอเข่าได้ค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังยาวๆ หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น วางมือลงที่เดิม ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังยืดให้ตึง ยืดขาขวาตามไปชิด ใครไหววางตัวลงไปเลยค่ะ ใครไม่ไหววางเข่าก่อน หายใจเข้ายืดอกเงยหน้าขึ้น เหยียดแขนตึงเท่าที่ได้ หายใจออกค่ะ โค้งตัวไปด้านหลัง กดส้นเท้าเท่าที่ไหว เขมวท้อง เขย่งเท้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า วางเข่าซ้าย ยืดอกเงยหน้าหายใจเข้า วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเลยเท้าชิด หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลง ใครไม่ไหวเชิดคางไว้นะคะ หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นด้านบน ยืดหลังขึ้นไปค่ะ หายใจออกลดมือลง ต่อค่ะ หายใจเข้าพนมมือ หายใจออกยืดแขน หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังขึ้น หายใจออกยืดตัวไปด้านหน้า แขม่วท้องก้มลงเท่าที่ไหวค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น ระวังเข่าเราไม่เกินปลายนิ้วเท้านะคะ วางมือลง ยืดขาซ้ายไปด้านหลัง ยืดขาขวาไปชิด ใครไม่ไหววางเข่าแล้ววางตัวลงไปแบบนี้ค่ะ หายใจเข้ายืดอกเงยหน้าขึ้น ใครเหยียดแขนตึงได้เหยียดแขนตึง ไม่ได้งอข้อศอก หายใจออก downward dog โค้งไปด้านหลัง กดส้นเท้าเท่าที่ไหวนะคะ ไม่ฝืนเนาะ เขย่งเท้าก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ วางเข่าซ้าย ยกอกเงยหน้าหายใจเข้า ใครไม่ไหวเราวางเข่าก่อนแล้วค่อยก้าวนะคะ มือวางค่ะ ก้าวขาซ้ายกลับมาชิดด้านหน้า หายใจออกก้มตัวลง หายใจเข้ายืดแขนแล้วยืดหลังกลับขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือค่ะ หายใจเข้าพนมมือ หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลัง หายใจออกค่ะยืดตัวลงด้านหน้า แขม่วท้องพับตัวลงเท่าที่ได้ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังแล้ววางเข่าลงไป หายใจเข้ายกอกเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ยืดขาขวาตามไปชิด วางตัวลงไปที่พื้นหายใจออก ไขกล้ามเนื้อแข็งแรงวางลงไปตรงๆเหมือนแพลงเลยนะคะ หายใจเข้ายืดอกเงยหน้า หายใจออกค่ะ downward dog ปลายเท้าจิกพื้นโค้งตัวไปด้านหลัง อย่าลืมแขม่วท้องค่ะ เขย่งปลายเท้าก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ วางเข่าซ้าย หายใจเข้ายกอกเงยหน้า วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเท้าชิด หายใจออกพับตัวก้ม เขมวท้องด้วย หายใจเข้าค่ะ แขนชิดหูแล้วยืดตัวกลับขึ้นด้านบน หายใจออกเราลดมือลง หายใจเข้าค่ะ พนมมือกลางหน้าอก หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังให้ตึง อย่าลืมนะคะ เราแค่ยืดหลังค่ะ ไม่ต้องโค้งไปเป็นสะพานโค้งนะคะ หายใจออกเขมวท้องพับตัวลงค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้าค่ะ ยกอกเงยหน้าขึ้น เข่าด้านหน้านะคะ ไม่เกินปลายนิ้วเท้า วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ยืดขาขวาตามไปชิด วางตัวลงไป หายใจออก หายใจเข้ามือผลักยืดอกขึ้น เงยหน้า กดไหล่ห่างจากหูค่ะ หายใจออก downward dog ปลายเท้าจิกพื้น ผลักตัวโค้งไปด้านหลัง กดส้นเท้าเท่าที่ไหว เขย่งปลายเท้า ก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ ค่อยๆขยับไปนะคะ หายใจเข้ายกอกเงยหน้า เช็คเข่าตัวเองด้วย วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าค่ะ เท้าชิด หายใจออกเขมวท้องก้มลงเท่าที่ได้ หายใจเข้ายืดแขนชิดหูยกตัวกลับขึ้นด้านบน แล้วหายใจออกลดมือลง หายใจเข้าพนมมือกลางหน้าอก หายใจออกเหยียดแขนให้ตึง หายใจเข้ายกสองแขนยืดหลังขึ้น หายใจออกโน้มตัวลงด้านหน้าเขมวท้อง ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าค่ะยืดอกเงยหน้าขึ้น วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังเหยียดตึง ยืดขาขวาตามไปชิด วางตัวลงที่พื้นหายใจออก หายใจเข้ามือผลักแล้วยืดอกขึ้นเงยหน้า ใครหลังตึงงอข้อศอกได้นะคะ หายใจออก downward dog ค่ะ ผลักตัวโค้งไปด้านหลัง เขมวท้อง กดส้นเท้า เขย่งปลายเท้า ก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ วางเข่าซ้าย ยกอกเงยหน้าหายใจเข้า วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเท้าชิดค่ะ หายใจออกเขม่าท้องก้มลงเท่าที่ไหว แขนชิดหูยืดตัวกลับขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกลดมือลง รอบสุดท้ายแล้วค่ะ หายใจเข้าพนมมือกลางหน้าอก หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังให้ตึง หายใจออกเขม่าท้องโน้มตัวลงเท่าที่ไหว ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังก้าวยาวๆ หายใจเข้ายกอกเงยหน้า อย่าลืมเช็คขาด้านหน้าตัวเองด้วยนะคะ วางมือลง ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังยืดให้ตึง ยืดขาขวาตามไปชิด หายใจออกวางตัวลงเบาๆ หายใจเข้าค่ะ มือผลักแล้วยืดอกขึ้น เงยหน้า หายใจออก โค้งตัวไปด้านหลัง Downward Dog เขม่าท้อง กดส้นเท้าให้กล้ามเนื้อขาด้านหลังตึงเท่าที่ได้ เขย่งปลายเท้าก้าวเท้าขวาให้ถึงมือ วางเข่าซ้ายยกอกเงยหน้าหายใจเข้า วางมือลง ก้าวขาซ้ายกลับด้านหน้าเท้าชิดติดกันค่ะ หายใจออกเขม่าท้องก้มตัวลง ใครเวียนหัวไม่ต้องก้มศีรษะนะคะ หายใจเข้าค่ะ แขนชิดหูยืดตัวกลับขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือลง ครบ 12 รอบแล้วนะคะ ทำกันได้กี่รอบเอ่ย ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ เดี๋ยวพอร่างกายเราเริ่มแข็งแรงมีกำลังก็จะทำได้มากขึ้นเองค่ะ
ไหว้พระอาทิตย์จบเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครไหว้ครบ 12 รอบบ้าง คอมเมนต์บอกนานะหน่อยนะคะ ว่าทำกันได้กี่รอบค่ะสำหรับคนที่ขาตึงเราก็ทำแบบขาตึง ใครที่ขายืดดีแล้วก็ทำแบบที่คนขายืดดีแล้วนะคะ บางคนขาตึงมาก บางคนขาตึงน้อย โครงสร้างของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ค่อยๆ ปรับตามสรีระของเรานะคะ เมื่อกล้ามเนื้อเราพร้อมเราก็จะทำได้มากขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกโยคะยืดกล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายในท่าต่างๆส่วนใครนะคะที่ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะทำท่าถูกหรือเปล่าจัดระเบียบร่างกายถูกไหม สามารถถ่ายรูปนะคะ หรือว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ส่งมาให้นานะช่วยดูได้ที่ Facebook โยคะแฮปปี้ที่นานะขึ้นไว้ให้นี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ